อ่าอ่า present perfect เนี่ยนะครับ รูปแบบของมันเนี่ยไม่ได้จบ อยู่แค่ positive แล้วว่าประโยคบอกเล่านะครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นรูปแบบใหม่นั่นก็คือ negative ปฏิเสธ ตีกรอบ negative N E G A T I V E negative ปฏิเสธ ถ้าเกิด negative เนี่ยปฏิเสธว่าไม่ มันจะต้องมีคำว่า not เขียน not กำกับ N E G A T I V E negative เขียน N O T not จำกัดอ่า อ่ากำกับไว้ N E G A T I V E เขียน N O T not กำกับ N E G A T I V E เขียน not กำกับ N E G A T I V E negative เขียน not กำกับ N O T not กำกับนะครับนะ เขียน not กำกับ N E G A T I V E เขียน N O T not กำกับ อ่าไปดูที่ไปศึกษาที่เฉลยเลยครับ แต่ไม่ให้ลอกเฉลยนะครับนะ โอเค อย่างข้อที่หนึ่งเนี่ยประธานคือ we ใช่ไหมครับ ประธานคือ we เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องตามด้วยอะไรเวลาเป็น negative และปฏิเสธ haven't ประธานคือ we ตามด้วยคำว่า haven't อ่าข้อที่หนึ่งพูดตามครู we haven't
We haven't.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 
อ่าต่อไป G O N E gone แปลว่าไป G O N E gone แปลว่าไป G O N E gone แปลว่าไป
โอ้ย กี่โมง จะหมดเวลา
จ้าจ้า
อืมมันฆ่ายากใช่ไหมไอ้ดาวเมื่อกี้อะไอ้ดาวดำไม่โดนเลยมันไปฝั่งนู้นแล้วไม่ใช่เหรอไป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 
อ่าต่อไปข้อที่หนึ่งนะครับนะอ่านตามครูลูก We haven't
We haven't.
We haven't
We haven't.
We haven't
We haven't.
We haven't gone to Paris.
We haven't gone to Paris.
พวกเราไม่ได้ไปปารีส
พวกเราไม่ได้ไปปารีส
We haven't gone to Paris.
We haven't gone to Paris.
พวกเราไม่ได้ไปปารีส
พวกเขาไม่ได้ไปปารีส
We haven't gone to Paris.
We haven't gone to Paris.
พวกเราไม่ได้ไปปารีส
พวกเราไม่ได้ไปปารีส
อ่า ต่อไปลูกข้อที่สองนะครับนะ อ่า ข้อที่สองกริยาช่องที่สามคือคำว่า seen ขีดเส้นใต้ seen S W E N seen แปลว่าเห็น S W E N seen แปลว่าเห็น S W E N seen แปลว่าเห็น
เขียนเขียนยังไง มองเห็น
อ่าข้อที่สองดูครับ อ่านตามครู she เวลาเป็น negative ใช้คำว่า hasn't she เวลาเป็น negative ใช้คำว่า hasn't she เวลาเป็น negative ใช้คำว่า hasn't อ่าข้อที่สองดูตาม she hasn't
She hasn't.
She hasn't
She hasn't.
She hasn't
She hasn't.
She hasn't seen the Lord of the Rings.
She hasn't seen the Lord of the Rings.
เธอไม่ได้ดูหนังเรื่อง Lord of the Rings
เธอไม่ได้ดูหนังเรื่อง Lord of the Rings.
She hasn't seen the Lord of the Rings.
She hasn't seen the Lord of the Rings.
เธอไม่ได้ดูหนังเรื่อง Lord of the Rings.
เธอไม่ได้ดูหนังเรื่อง Lord of the Rings.
She hasn't seen the Lord of the Rings.
She hasn't seen the Lord of the Rings.
เธอไม่ได้ดูหนังเรื่อง Lord of the Rings.
เธอไม่ได้ดูหนังเรื่อง Lord of the Rings.
ต่อไปข้อที่ สาม ประธาน he ใช้กับ hasn't ประธาน he negative ใช้กับ hasn't ประธาน he negative ใช้กับ hasn't อ่าข้อที่ สาม ดูตามอ่ะอ่าจดคำว่า met ไปก่อน M E T met แปลว่าพบ M E T met แปลว่าพบ M E T met แปลว่าพบ ข้อที่สามไป he hasn't
He hasn't.
He hasn't He hasn't He hasn't met my mother.
He hasn't met my mother.
เขาไม่ได้พบแม่ของฉัน
เขาไม่ได้พบแม่ของฉัน
อย่าเล่น อย่าเล่น ไม่ตลก He hasn't met my mother.
He hasn't met my mother.
เขาไม่ได้พบแม่ของฉัน
เขาไม่ได้พบแม่ของฉัน
He hasn't met my mother.
He hasn't met my mother.
เขาไม่ได้พบแม่ของฉัน
เขาไม่ได้พบแม่ของฉัน
ต่อไปข้อที่สี่ visited V I S I T E D visited แปลว่า เยือน แปลว่าไปเยือน หรือไปเที่ยวก็ได้ ไปเที่ยว ไปเยี่ยม ไปเยือน V I S I T E D visited แปลว่าเยือน จด V I S I T E D visited แปลว่าเยือน V I S I T E D visited แปลว่าเยือน ต่อไปข้อที่สี่ครับ they negative ด้วยคำว่า haven't they negative ด้วยคำว่า haven't they negative ด้วยคำว่า haven't อ่าข้อที่สี่ไป They haven't visited Saint Paul's.
They haven't visited Saint Paul.
พวกเขาอ่าพวกเขาไม่ได้ไปเยือนเซนต์พอล
พวกเขาไม่ได้ไปเยือนเซนต์พอล
อ่าอ่านอ่านก่อนจะได้รู้ว่า they ใช้กับ haven't they haven't
They haven't.
They haven't
They haven't.
They haven't
They haven't.
They haven't visited Saint Paul.
They haven't visited Saint Paul.
พวกเขาไม่ได้ไปเยือนเซนต์พอล
พวกเขาไม่ได้ไปเยือนเซนต์พอล
They haven't visited Saint Paul's.
They haven't visited Saint Paul.
พวกเขาไม่ได้ไปเยือนเซนต์พอล
พวกเขาไม่ได้ไปเยือนเซนต์พอล
They haven't visited Saint Paul's.
They haven't visited Saint Paul.
พวกเขาไม่ได้ไปเยือนเซนต์พอล
พวกเขาไม่ได้ไปเยือนเซนต์พอล
ต่อไปข้อที่ ห้า ขีดเส้นใต้ known ลูก K N O W known แปลว่ารู้ K N O W N known แปลว่ารู้ K N O W N know แปลว่ารู้ I ปฏิเสธด้วยคำว่า haven't I ปฏิเสธด้วยคำว่า haven't I ปฏิเสธด้วยคำว่า haven't อ่าข้อที่ ห้า ดูตามลูกอย่าเหม่อนะ I haven't
I haven't.
I haven't
I haven't.
I haven't
I haven't.
I haven't known him
I haven't known him
for three months.
for three months.
ฉันไม่ได้รู้จักเขามาสามเดือนแล้ว เขาอาฉันไม่ได้รู้จักเขามาสามเดือนแล้ว
ฉันไม่ได้รู้จักเขามาสามเดือนแล้ว
I haven't known him for three months.
I haven't known him for three months.
ฉันไม่ได้รู้จักเขามาสามเดือนแล้ว
ฉันไม่ได้รู้จักเขามาสามเดือนแล้ว
I haven't known him for three months.
I haven't known him for three months.
เขาไม่ได้รู้จักฉันมาสามอาเขา ฉันไม่ได้รู้จักเขามาสามเดือนแล้ว
ฉันไม่ได้รู้จักเขามาสามเดือนแล้ว
อ่า ต่อไปข้อที่ หก นะครับนะคำว่า study study ตัด y ทิ้งเป็นเป็น ied study ตัด y ทิ้งเป็นเป็น ied study ตัด y ทิ้งเป็นเป็น ied แปลว่าเรียน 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 You ปฏิเสธด้วยคำว่า haven't you ปฏิเสธด้วยคำว่า haven't you ปฏิเสธด้วยคำว่า haven't อ่าข้อที่ หกไป You haven't studied French for ten years.
You haven't studied French for ten years.
อ่าคุณ คุณไม่ได้เรียนอ่า you haven't
You haven't.
You haven't
You haven't.
You haven't
You haven't.
คำว่า study ตัด y ทิ้งเป็นเป็น ied แปลว่าเรียน study ตัด y ทิ้งเป็นเป็น ied แปลว่าเรียน study ตัด y เป็นเป็น ied แปลว่าเรียน You haven't
You haven't.
You haven't
You haven't.
You haven't
You haven't.
You haven't studied French for ten years.
You haven't studied French for ten years.
เขาไม่ได้เรียนภาษาฝรั่งเศสมาสิบปีแล้ว
เขาไม่ได้เรียนภาษาฝรั่งเศสมาสิบปีแล้ว
You haven't studied French for ten years.
You haven't studied French for ten years.
เขาไม่ได้เรียนภาษาฝรั่งเศสมาสิบปีแล้ว
เขาไม่ได้เรียนภาษาฝรั่งเศสมาสิบปีแล้ว
You haven't studied French for ten years.
You haven't studied French for ten years.
เขาไม่ได้เรียนภาษาฝรั่งเศสมาสิบปีแล้ว
เขาไม่ได้เรียนภาษาฝรั่งเศสมาสิบปีแล้ว
อ่าต่อไป อ่าข้อที่เจ็ดนะครับ ช่องที่สาม B W E N been แปลว่าอยู่ B W E N been แปลว่าอยู่ B W E N been แปลว่าอยู่ They ปฏิเสธด้วยคำว่า haven't ข้อที่เจ็ด they ปฏิเสธด้วยคำว่า haven't they ปฏิเสธด้วยคำว่า haven't negative ด้วยคำว่า haven't อ่าข้อที่เจ็ดไป they haven't
They haven't.
They haven't
They haven't.
They haven't
They haven't.
They haven't been in London
They haven't been in London
for six months.
For six months.
พวกเขาไม่ได้อยู่ลอนดอนมาหกเดือนแล้ว
พวกเขาไม่ได้อยู่ลอนดอนมาหกเดือนแล้ว
They haven't been in London for six months.
They haven't been in London for six months.
พวกเขาไม่ได้อยู่ลอนดอนมาหกเดือนแล้ว
พวกเขาไม่ได้อยู่ลอนดอนมาหกเดือนแล้ว
They haven't been in London for six months.
They haven't been in London for six months.
พวกเขาไม่ได้อยู่ลอนดอนมาหกเดือนแล้ว
พวกเขาไม่ได้อยู่ลอนดอนมาหกเดือนแล้ว
อ่าโอเคครับนะสำหรับชีทชุดนี้เดี๋ยวครูจะจบให้ก่อนนะครับ แต่ขอสรุปนิดนึงวันนี้เนี่ยเราได้รับความรู้อะไรบ้างหนึ่งกริยาสามช่อง แล้วก็เรียนในเรื่องของ present perfect รูปแรกเป็น positive ก็คือประโยคบอกเล่า และที่เพิ่งเรียนจบไปเป็น negative ก็คือเป็นปฏิเสธที่ลงท้ายด้วยคำว่า n't n apostrophe t นะครับ เขียนชื่อแล้วส่งชีตมาให้ครู